โอ้ยกูขี้เกียจกินไข่ด้วยว่ะ อ๋อ
นี่ไม่สีดำเหรอวะสีดำก็สีดำวะ ตอนนี้มีรถแรงๆไหม
เอาเป็นพี่บึ้มสักคันดิ
ขอกล้องตัดหน่อย
พี่บึ้ม มีคนตามตามเลย
ได้เลย
เป็นเท้า
ไม่เอาแดงนะโว้ยไม่เอาแดงอยากเล่นแดงโว้ย นั่นไง โอ้
ใครตะโกนมาวะ
กูไม่เอามาแบบนี้ด้วย
ฆ่าดิ มันก็อยู่แต่ในท่อ ไม่ไปไหนดิขาด เอาไปฆ่าเลย
ยัง ทำเป็นเนียนว่าตัวเองทำ quest อยู่แต่จริงไม่ใช่ <laughs> เนียนก่อนเนียนต้องเนียนก่อน จะฆ่าฆ่าไม่ทัน จะกระตุกอะไรนักหนาเนี่ย ใครอยู่เปล่าแถวนี้ ไม่มี
อีกแล้วเหรอเมื่อกี้ฆ่าไม่สำเร็จแม่งมีโล่
ที่ฆ่าไม่สำเร็จแม่งมันมีโล่
โคตรเท่ ใครมาดูวะ
quest มันไม่มีไม่มีใครทำเลย <laughs> กูฆ่าไปแล้ว
ฆ่าแม่งไหม ใครมาดูวะเนี่ย
เออกระตุกกระตุก เอาให้มีศพนี่มา
พี่ฆ่ารัวๆเลย
อืม
ฆ่ากูแล้ววะวะแต่ไม่รู้ว่าใคร
ไปคู่
มีหมอปะนี่
เอา ผมบอกแล้วพี่อยู่ห้องพยาบาล
ฆ่ารัวๆเลย
พี่อยู่ห้องพยาบาลนะ ฮะ พี่อยู่ไหน เย้
ฆ่าไม่รัวๆเลยกู
พี่อยู่ไหน
<laughs> อ่ะกูอยู่ห้องไอ้นั่นไอ้ห้องอะไรวะ เออนั่นมึงอยู่อยู่ไงกูไงนี่อยู่โถ
อยู่อยู่อยู่ในโซ่
เออมันชุบแล้วมันชุบแล้วมันชุบแล้ว มันชุบแล้วมันชุบแล้ว report <laughs> มันไม่ชนะหรอกเอาจริง มันไม่ชนะหรอก ฮัลโหล
พี่แมว
เพื่อนกูตายได้ไงวะเนี่ย ดูกูปาดเอาปาดเอา
โหวตเถอะโหวตโหวตขาวเลยครับอืมขาวร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมเป็นนายอำเภอ
ไม่ใช่ขาวโหวตส้มไอ้ส้มมันปาด มันปาดผม แล้วก็สีขาวอ่ะมันมาชกผมไอ้สีขาวคนดีเหลือไอ้ส้มเอาไอ้ส้มไป
กูก็บอกแล้วมันไม่ชนะหรอกเล่นยากฆาตกรน่ะ
เอาส้มไป เป็น
เล่นสามคนมาเล่นยาก
ครับหมอส้ม ส้มแบบมันมั่ว
ขาว ไอ้พี่ตาย
เฮ้ยกูตายเลยปัดเอ้ย
พี่ฆ่ารู้พี่ฆ่าเยอะขนาดนี้เลย
กูฆ่าเยอะมากเอาจริงเดี๋ยวก็ปาด
เดี๋ยวจะใช้สูตรพี่ดิ
เดี๋ยวก็ปาดเดี๋ยวก็ปาด
พี่เร็วเร็ว นี่ quest มันจะเสร็จหมดแล้วนี่
เออ ดูกูปาดเอาปาดเอา <laughs> กูไม่สนเลยเห็นกูไม่รู้ก็ปาดเอาปาดเอาเลย
ผมเป็นทหารผ่านศึก ผมใช้ skill และไอ้ฟาร์มินอ่ะมันเป็นนักสะกดจิตแล้วมันก็มาปาดผม เอาไอ้ส้มไปก่อนแล้วค่อยโหวตไอ้ฟาร์มินผมเป็นทหารผ่านศึก
เออยอมรับไปเถอะอย่างน้อยพี่ก็ฆ่าไปเยอะแล้ว
กูฆ่าไปเยอะมากอ่ะ
ไปเพื่อนสีส้มหนึ่งสีส้มเอาไปก่อนสีส้มไปก่อน เราเป็นแก๊งสีขาวเราเป็นไว้สีขาวเราเป็นแก๊งสีขาวหัวส้มไป
เอาจริงเอาจริงถ้ามึงอยู่กูสามคนเลยน่าจะฆ่าได้เยอะอยู่อะ
ฆ่าได้เยอะ
กูฆ่าเอาฆ่าเอาเลย
นี่ไม่ฆ่า
นี่ไม่ฆ่าเลย
กูฆ่าไปเยอะมากอะ
เปิดไว้ให้เขา
เปิดไว้ให้เขา
ว่ากูเป็น
ว่ากูเป็น
ใจบอ
ใจบอ
พวกมึงไม่ต้องทำ
พวกมึงไม่ต้องทำ skill เป็นนักสืบ
พวกมึงก็รู้แล้ว
ก็รู้แล้วอะไร
ไอ้นี่
ไอ้นู่นนี่อะไรนู่น
ผมน่าจะเป็น
ผมน่าจะเป็น
ว่าจะสีส้ม
ผม น่าว่าจะสีส้มนะครับ
ครับ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นักสืบมา
นักสืบมึงมาเหรอ
นักสืบมึงเป็น
นักสืบเต็มขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะคิดว่ามึงเป็นนักสืบ
คิดว่ามึงเป็นนักสืบเหรอ
เป็นแค่เด็กกระโปรงแค่นั้นเอง
แค่เป็นเด็กกระโปรง
แค่เป็นเด็กกระโปรงข้างวัดเท่านั้นเลย
ไอ้เหี้ยโคตรแดก
โคตรแดกเลยเอกก็แดกอะ
ไอ้รู้สึกเป็นมาก
ไอ้รู้สึกเป็นมากเลย
ก็แค่เด็ก แค่ผีปอบกากา
กูคุ้มแล้วกูฆ่าไปเยอะมาก
พวกกูก็คุ้มแล้วอะพวกกูก็คุ้มแล้วอะว่าฆ่าได้เยอะ
ว่าฆ่าได้
คุ้มอ่ะ
ตับแม่งเลย
อย่าใครมันไป
อย่าใครมันไปกดปิด
กูเนี่ยปิด
เอาไปเฮ้ย
ใครพูดวะ
คนต้องอยู่เยอะไปซ่อมไฟก่อน วะอ้วกเรื่องนี้อ้วกดีกว่า พวกตัวแฝงหน้าโง่
กดจิตเลย
ไอ้มันมันว่าเราโง่อะ
ใครเป็นดาวะ
ใครเป็นดาวะ
ไม่มีครับไม่มี
มันด่าเราโง่เว้ยต้องต้องเปิดไม้ด่ามันหน่อยละ ด่าคืนเนี่ยใช้ skill ปากเลย เราก็มี skill ปากเหมือนกัน
เพื่อนผมบอกว่าตายแล้วก็จิตเขา
ฆ่าไปเจ็ดตัวกู
กูว่าแล้วเพื่อนผมบอกว่าเพื่อนเป็นสะกดจิตแล้วไปสะกดสีขาวใครบางคนนี่แหละ
เอาฟ้ามินไปเลยฟ้ามินใหญ่
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยที่ที่ด่าเมื่อกี้
อืม
อากีมันเล่นเป็นปะเนี่ย
เออกากี
เออกากีครับมาวัดโอ้ยกากี
ไอ้จบเกมนี้
จบเกมนี้ช่วยด่ากากี
กากี
นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยก่อนหน้านี้ใครใครว่าตัวแฝงโง่วะ เฮ้ย
มึงอะโง่
มึงอะโง่มึงอย่าเปรี้ยวมากนะมึงมึงอย่าเปรี้ยวมากนะ มึงอย่าเปรี้ยวมากนะ
ตั้งหลายวันมาดิ
มาดิมาดิลูกหมามึงมาดิลูกหมา คุย มึงเปรี้ยวมากเลยสัตว์มึงเปรี้ยวมากเลยไอ้หน้าหี ไอ้หน้าหี
ไอ้แม่เป็นกระเทยเหี้ย
ไม่รถตาม
ไม่รถป่าทั้งหมดตัวปากดี
ไก่ โดนปาดทั้งหมด
ไก่
คุย
มันคุยอะไร
เออกลัวอะไร
คุยอะไรคุยอะไรเจอกันได้นะโอ้ยเจอกันได้นะเจอกันได้นะ
อะไร
คนแก่กู
เออทำเก่งอ่ะเจอกันได้นะ
แก ไม่เว้นนะ
อย่าเปรี้ยวมากนะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูด่ามันหมด
อย่าเปรี้ยวมากนะ
ด่ามัน
แม่งด่าคลื่นไอ้โง่มึงฉลาดได้ไงควาย
แก่กูก็ด่ามา กูไม่เคย
มึงฉลาดได้ไงมึงด่าคือโง่ไอ้เหี้ย ควาย
กูไม่เคยกลัวใครหรอกเว้ย
กูไม่เคยกลัวใครหรอกเว้ย เฮียดำ
เว้ย
มึงอย่าเปรี้ยวมากนะสกิลปากมึงมึงอย่าเปรี้ยวมาก
แกมาแล้ว
มึงเปรี้ยวกูเปรี้ยวได้เหมือนกัน
ครูมาแล้วอ่ะ
กูต่อยกับครูจนโดนไล่ออก
เออ
กูต่อยกับครูจนโดนไล่ออกอ่ะ
เออมึงเปรี้ยวมากเหรอกูเปรี้ยวได้เหมือนกันเว้ย โอเคคุณผู้ชมไปบายไปคลิปหน้านะจ๊ะ